สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมตำรวจสืบสวนนครบาลและชุดปฏิบัติการที่สามร่วมกันจับกุมตัวนางสาวลลดาบุปผาวาสกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งกระทำความผิดฐานผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสามารถจับกุมได้ภายในห้องพักคอนโดแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจับกุมได้หาข่าวจนทราบว่าผู้ถูกจับมีพฤติการประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน โดยการโพสต์ภาพลงในบัญชี Facebook ส่วนตัวมักจะใส่แท็ก ไอ ดี ไลน์ เว็บไซต์การพนันใต้คอมเมนต์ของภาพที่โพสต์มีการเชิญชวนให้สมัครเว็บไซต์คาสิโนออนไลน์ลิงก์สมัครของเว็บพนันที่มีชื่อว่าโอเมก้าเก้า และสืบทราบว่าผู้ถูกจับกุม พักอาศัยอยู่ในห้องพักคอนโดแห่งหนึ่งถนนนาคนิวาสแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ทำรายงานการสืบสวนเพื่อขออนุมัติออกหมายค้นต่อศาลอาญาเพื่อทำการตรวจค้นโดยพบและยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดเพื่อยึดไว้เป็นพยานหลักฐาน ประกอบการสอบสวนดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี และศาลได้อนุมัติหมายค้นลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจค้นสถานที่ดังกล่าว ต่อมาชุดจับกุมจึงได้นำหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นห้องพักดังกล่าว เดินทางไปถึงพบผู้พักอาศัยทราบชื่อภายหลังว่านางสาวลลดาหรือนุ่นรับเป็นผู้พักอาศัยอยู่ภายในห้องดังกล่าวตำรวจจึงแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทั้งแสดงหมายค้น และอ่านหมายค้นให้ฟังและให้อ่านเองแล้วทราบเข้าใจดีตำรวจจึงได้เข้าทำการตรวจค้นโดยยินยอมเป็นผู้นำตรวจค้นห้องดังกล่าว ตรวจค้นพบ iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งเป็นโทรศัพท์ของนางสาวลลดาอยู่ที่ตัวของนางสาวลลดาทำการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์พบแอปพลิเคชัน Facebook พบบัญชีผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวคือนางสาวลลดาได้มีการโพสต์โฆษณาชักชวนเล่นพนันออนไลน์บนแอปพลิเคชัน Facebook หลายครั้งและตรวจค้นแอปพลิเคชัน Instagram พบบัญชีผู้ใช้ Instagram ชื่อผู้ใช้บัญชีนางสาวลลดา มีการโพสต์ภาพโฆษณาชักชวนเล่นพนันออนไลน์บนแอปพลิเคชัน Instagram ด้วย สอบถามนางสาวลลดาให้การรับว่าตนเป็นเจ้าของและผู้ใช้บัญชี Facebook และบัญชี Instagram ดังกล่าวเริ่มชักชวนและโฆษณาให้บุคคลภายนอกและประชาชนทั่วไปที่เข้าถึงการเล่นพนันออนไลน์ดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันมีเว็บไซต์พนันออนไลน์ สอง เว็บไซต์เป็นผู้ว่าจ้างให้โฆษณาและชักชวนโดยได้รับค่าตอบแทนในการชักชวนเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาทต่อการโพสต์ภาพ สามสิบ ครั้งต่อหนึ่งเว็บไซต์ ชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้กับนางสาวลลดาทราบว่ากระทำความผิดฐานผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันการเล่น ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ผู้ถูกจับทราบ เมื่อผู้ถูกจับรับทราบข้อกล่าวหาผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา และสิทธิของผู้ถูกจับดังกล่าวข้างต้นโดยตลอดจากนั้นชุดจับกุมจึงทำบันทึกการจับกุมนำตัวผู้จับกุมส่งพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยดำเนินคดีตามกฎหมาย
สา น้องนุ่นใช่ไหม สวัสดีครับ แต่พี่แสดงตัวก่อนนะพี่น้องเอกครับ
เนาะ
นี่เป็นหมายค้นของศาลอาญานะลงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ให้ค้นคอนโดมาแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ เพื่อยึดมือถือนะครับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ที่ใช้ในการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์นะครับ เราเคยโฆษณาไหม
เคยค่ะ
อ่าโอเค
แต่ไม่มีแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตค้นนะ
ค้นเลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูมือถือ
มือถือเราอยู่ไหนนี่เป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ
แล้วเราอ่าของนุ่นเนี่ย อ่าใครเป็นคนชักชวนหรือว่าใครมาติดต่อเรา
เขามาติดต่อค่ะแต่ใช้เป็นแอปหลุม
อืม
แอปหลุม
แบบว่าไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเปิดแค่นี้อีกนะ แล้วในการที่เขามาให้เราโฆษณาเนี่ยมันได้ต่อครั้งหรือว่าเป็นต่อเดือนเท่าไหร่ยังไง
อืมหนูได้เดือนละสองหมื่นค่ะแล้วก็ค่าคอมนะคะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของที่เขามาเล่นพนันใช่ไหม
นี่ครับพอ
ใช่หนูก็ได้เดือนละประมาณเก้าพันค่าคอม
ก็ผู้
ค่าคอมแล้วก็ค่า
เนี่ยจะมีการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์นะครับ
โฆษณาก็เดือนละสองหมื่นต่อเว็บใช่ไหม
นี่ครับมีการแปะลิงก์
ใช่
แล้วกี่เว็บเลยที่
สองค่ะ
สองเว็บมีเว็บอะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวหนูให้ดูค่ะเพราะหนูไม่ได้
ในชั้นจับกุมเราให้การว่า เมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยปีหกหนึ่งเนี่ยก็คือมีเว็บไซต์พนันออนไลน์มาชักชวนเราให้เราโฆษณาเว็บพนันออนไลน์นะ ซึ่งในตอนนั้นเราก็ถ่ายแบบใช่ไหมครับ อ่า โดยค่าตอบแทนที่เขาให้เนี่ยก็คือ อ่าสองหมื่นบาทต่อโพสต์สามสิบโพสต์ก็คือแปะลิงก์โฆษณาสามสิบครั้งนะครับก็จะได้เงินสองหมื่นบาทแล้วก็จะได้เงินจากการ เป็นค่าคอมมิชชั่นจากการที่ลูกค้าเข้ามาสมัครโอนเงินหรือว่าเล่นพนันออนไลน์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ เคยเห็นหน้าเคยเห็นหน้าคนที่มาชักชวนเราโฆษณาไหม ไม่เคยเห็นหน้านะ